พอดีวันนี้จะพาเพื่อนๆมาชมน้ำหมัก น้ำส้มนะครับผลไม้ที่บ่าวโรจน์หมักไว้ ถังนี้ก็เพิ่งจะหมดไป เมื่อ เที่ยวที่แล้วนะครับ ก็เหลืออีกถังหนึ่งอยู่หลังบ้านอีก2ถังนะครับคือถังหนึ่งเนี่ยจะได้ประมาณเดือนหนึ่ง นะครับสำหรับน้ำส้มผลไม้นะครับที่ทำไว้ ฉะนั้นบ่าวโรจน์จะหมักไว้ทีละ4ถังก็จะได้ทั้งหมด4เดือน 4 เดือนนะครับอันนี้ก็จะมาเปิด ถังนี้วันนี้นะครับเพื่อที่จะเอาไป หยอดกรดกรีดไว้กรีดยางไว้แล้วก็จะหยอดกรดนะครับ เดี๋ยว บ่าวโรจน์จะ พามาชมครับผม อันนี้ก็เป็นถังน้ำหมัก EM นะครับที่บ่าวโรจน์หมักไว้ ก็ได้ ประมาณสัก อาทิตย์หนึ่งแล้วนะฮะ ส่วนนี้ก็จะเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ ที่ทำไว้มีทั้งสีแดงสีเขียว นั้นส่วนโน้นเพิ่งทำใหม่นะครับ ก็ มีครบนะครับทั้งน้ำหมัก EM ทั้งจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง แล้วก็อันนี้น้ำหมักผลไม้เป็นน้ำส้มนะครับ ใช้ไปแล้วถังหนึ่งเมื่อ ได้1เดือนพอดีนะครับเกือบ1เดือนนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาเปิดถังนี้เพื่อที่จะเอาไป กรอกเอาไปทำน้ำส้ม หยอดกรดวันพรุ่งนี้เช้านะครับ ก็จะกรอกทีละ5ถัง5ขวดลิตรนะครับ5ขวดลิตร นะครับ5ขวดลิตรเลยทีเดียวนะครับ5ขวดลิตรก็ใช้ได้หลายวัน เนี่ยกรอกอย่างนี้เลยนะครับ หอมดีครับ เหมือนสาโทเลย <laughs> เหมือนสาโทเลยนะครับ นี่แหละครับ ก็อาจจะใช้ เยอะหน่อยกว่าน้ำกรดทั่วไปนะครับ ถามว่า น้ำหนักหรืออะไร สูญเสีย <coughs> ถามว่าน้ำหนักยางหรืออะไรต่างๆสูญเสียไปไหมเนี่ย เท่าที่บ่าวโรจน์ใช้อยู่นะครับ ก็ไม่มีปัญหาใดๆเลยนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวเกษตรกรสวนยางทุกๆท่าน วันนี้พบกับบาโรดในช่วง สายๆนะครับ ก็เข้ามาหยอดน้ำส้ม นะครับ ใช้คำว่าน้ำส้ม <laughs> เพราะว่าทุกวันนี้บ่าวโรจน์ไม่ได้ใช้กรดซัลฟูริกนะครับ ก็หันมาใช้น้ำส้มจากผลไม้ 100% นะครับ ก็มีเพื่อนๆสอบถามมาหลังจากที่บ่าวโรจน์ ทำคลิปวิธี หมัก น้ำส้มจากผลไม้ สิ่งที่บ่าวโรจน์ใช้อยู่มีตอนนี้มีอยู่2อย่าง นะครับ ก็มีกล้วยซึ่งมันมีอยู่เต็มสวนบ่าวโรจน์ไปหมดเลย แล้วก็มะนาวซึ่งปลูกประมาณ 10-20 ต้นอยู่หลังบ้านนะครับ ก็เหลือใช้เหลือกินก็เอามาทำเป็นน้ำหมักให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ ก็ถามว่ามีเพื่อนๆสงสัยว่า เคยทำแล้วแล้วทำไมมัน หยอดแล้ว คนยังไงก็ไม่ ข้นไม่แห้ง ไม่จับตัวกันนะครับ ไม่เหมือนน้ำกรดซัลฟูริกว่างั้น บ่าวโรจน์จะอธิบายอย่างนี้นะครับว่าน้ำส้มจากผลไม้เนี่ย ความเป็นกรด ไม่ได้ถึง 70% นะครับ อยู่ที่ประมาณ 20-30 ประมาณนี้นะครับ อาจจะไม่ถึง 30 ด้วย ฉะนั้น ในกรณีที่ น้ำยางที่มีเปอร์เซ็นต์สูงเนี่ยจะได้ผลดีนะครับ ถ้าเปอร์เซ็นต์น้ำยางดีนะฮะแต่ถ้าในกรณีที่มีน้ำเลี้ยงเยอะๆเนี่ยมักจะไม่ค่อยได้ผลกับ การใช้น้ำส้มนะครับ เพราะว่า ถ้าเป็นยางที่ข้นๆยางที่มีเปอร์เซ็นต์ดีๆเนี่ย เขาจะจับตัวกันเร็วถ้าเจอน้ำส้มตัวนี้นะครับ แต่แตกต่างจาก การที่ ยางเจ้าไหนที่กรีดแล้วมีน้ำเลี้ยงเยอะน้ำเลี้ยงเยอะจงเลงจงเลงจงเลงนะครับ ยังไงก็ไม่ข้นแม้กระทั่งขนาดใช้ ซัลฟูริกก็ยังยากนะครับฉะนั้น ในกรณีที่ยางท่านออกเยอะๆเนี่ยจะสังเกตว่าน้ำเลี้ยงหรือว่าน้ำเปอร์เซ็นต์ยางดีนะครับแต่ถ้าเปอร์เซ็นต์ยางดีอย่างของบาโรดเนี่ยนะฮะขนาดออกเยอะประมาณอย่างนี้เนี่ย ก็ยัง คน ไม่นานมากก็เริ่มที่จะ จับตัวกัน แต่ก็ต้องทิ้งไว้ก่อนนะครับประมาณสัก5หรือ10นาทีกลับมาดูอีกทีหนึ่งเนี่ยก็จะเริ่มแข็งนะครับอันนี้ที่ใช้จริงๆนะครับแต่ต้นไหนที่มันมีน้ำเลี้ยงมันก็ธรรมดานะครับต้นไหนที่บาโรดกรีดแล้วมีน้ำเลี้ยงออกมาบ้าง ก็จะไม่ข้นเร็วนะครับ นี่ก็ จะอธิบายให้พี่น้องฟังนะครับบาโรดใช้ น้ำส้ม นะครับน้ำส้มตัวนี้ข้อดี อีกอย่างก็คือกลิ่นนะครับกลิ่นหอมไม่มีผลกระทบโดนไม้โดนมือโดนต้นยางก็ไม่มีผลกระทบ นะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือเราไม่ได้ใช้ต้นทุนสูงนะครับที่ใช้ก็มีแค่น้ำตาลหรือกากน้ำตาลเท่านั้นเองนะครับส่วนผสม นะครับ บาโรดก็หมักตามวิธีการนั่นแหละครับแล้วก็ หมักทีนึงก็ 2-3 ถัง 20 ลิตรเนี่ยนะฮะก็จะได้อยู่ประมาณถังหนึ่งก็เกือบเดือนนะครับ ที่ไปกรอกมาเนี่ยอย่างขวดนี้นะครับขวดนี้นะครับขวดนี้ลิตรหนึ่งเนี่ยบาโรด ใช้ได้ประมาณ100หรือ150หรือ120แล้วแต่ยางออกน้อยมากนะครับ ถ้ายางออกเยอะก็ใช้ปริมาณเยอะหน่อยก็ได้ประมาณ100ต้นนะครับต่อขวดนะฮะแต่ว่าถ้าเป็นซัลฟิวริกก็ ถ้าผสมข้นหน่อยก็ ไม่เปลืองใช่ไหมฮะแต่ตรงนี้ก็จะเปลืองแต่เปลืองก็ไม่เป็นไรเพราะว่า เราไม่ได้ใช้ งบประมาณในการ หมัก มาผสมเยอะนะครับงบประมาณน้อยมากนะครับอย่างหมักครั้งหนึ่งเนี่ยบ่าวโรจน์20 ลิตรหรือ40 ลิตรเนี่ยบ่าวโรจน์ใช้เงินประมาณ60 บาทเท่านั้นเอง กล้วยไม่ได้ซื้อมะนาวไม่ได้ซื้อนะครับน้ำไม่ได้ซื้อนะครับแต่เสียค่าน้ำอยู่นะครับเอาเดี๋ยวเราลองไปดูว่า บ่าวโรจน์หยอดยังไงแล้วก็ความเข้มข้นความ ยังไงเป็นยังไงก็คือหยอดแล้วมันใช้เวลานานไหมหรือยังไง ถึงจะ จับตัวกันเราไปดูกันครับก็เดี๋ยวนะครับคือจริงๆแล้วเนี่ย การที่จะให้มันเกิดกรดน้อยกรดมากอะไรต่างๆมันขึ้นอยู่กับการหมักนะครับระยะเวลาการหมักด้วยนะครับเพราะว่าบางทีหลายท่านอาจจะหมักคือจริงๆเนี่ยมันเริ่มใช้ได้ตั้งแต่2 สัปดาห์ใช่ไหมฮะ2 สัปดาห์ก็เริ่มที่จะมีความเป็นส้มเป็นกรด นิดหน่อยนะครับบ้างแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะฮะคือเอามาใช้ในกรณีที่ยาง ไม่ออกเยอะมากจนเกินไปเนี่ยใช้ได้เลยนะครับ <coughs> ประทานโทษนะครับแต่ว่าในกรณีที่ยางออกเยอะเราก็ต้องใช้เวลา นะครับ จาก2 สัปดาห์ก็อาจเป็น1 เดือนนะครับ45 วันอย่างเงี้ยเป็นต้นไปนะครับจึงจะเอามาใช้ได้ให้เกิด ผล สัมฤทธิ์อย่างดีนะครับก็คือพูดง่ายๆว่าความเป็นกรดจะมีเยอะขึ้นนะครับ แต่ถ้าหมักน้อยระยะเวลาหมักน้อยก็จะทำให้กรดน้อยเช่นกันนะครับฉะนั้นต้องใช้เวลานิดนึงนะครับจะทำให้ความเป็นกรดค่อนข้างสูงแล้วก็จะทำให้การใช้ ในการหยอดน้ำยางก็จะมีผล สัมฤทธิ์ที่ดีขึ้นนะครับ นี่เมื่อวานนี้เราก็ได้น้ำส้มนะครับเพื่อที่จะมาหยอด นะครับ ให้กับยางตอนเช้าๆที่กรีดเมื่อคืนนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูว่า ประสิทธิภาพ มันจะใกล้เคียงกับ น้ำกรดเคมีที่เป็น ซัลฟิวริกหรือเปล่าครับ เดี๋ยวขออนุญาตกรอก่อนนะครับพี่พนครับ จากที่เรา หยอดน้ำส้มผลไม้ไปแล้วนะครับ ประมาณสัก อันนี้ยังไม่ได้ผ่านไปไหนนะครับก็ประมาณสัก1 นาทีนะครับ ก็เริ่มที่จะ หมาดๆแล้วนะฮะแต่ยังไม่แข็งตัวนะครับก็ประมาณสัก10 นาที ก็จะแข็งตัว อันนี้คือจากน้ำส้มล้วนๆนะครับน้ำส้มผลไม้ล้วนๆ นะครับ
ไปลุยต่อครับ ประมาณนี้ครับ ไม่ต้องใส่เยอะมาก คนปกตินี่แหละครับ เนี่ยเห็นไหมครับ ก็จะเริ่มข้น พอละ แค่นี้แหละครับ อันนี้คือในกรณี ฝนแบบ ไม่เร่งมากนะครับ แต่ถ้าเกิดหน้าฝนแบบฝนชุกหนีวิ่งเนี่ย ก็แล้วแต่ ท่านจะพิจารณาแต่ว่ารถใช้อย่างนี้ก็ไม่เห็นเป็นไรนะครับ ก็ ใช้ได้อยู่นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ มันก็แห้งเร็วอยู่นะครับ มันก็แห้งเร็วอยู่เด้ แต่ก็ที่สำคัญเวลามัน หยดใส่ เนี่ยอย่างกระเด็นใส่ อย่างเงี้ย ต้นยางอะไรเงี้ยก็ไม่เป็นไร <laughs> ไม่มีผลกับ การทำลาย ต้นยางนะครับเพราะว่าเป็น น้ำส้มจากผลไม้นะครับ ถึงแม้กรดเพราะว่ามันจะมี กรดอ่อนๆนะครับ กรดไม่เข้มข้น มันจึงไม่มีผล ที่จะทำให้ ยางเรา มีผลกระทบ เนี่ยดูนะฮะประมาณสัก5 นาทีก็ข้นแล้วทีนี้ ถ้าท่านสังเกตจาก ในจอเนี่ยอาจจะเหมือนกับยังไม่แห้งใช่ไหมฮะแต่บ่าวโรจน์ กลับมาอีกรอบหนึ่งในแห้งแล้วฮะ ได้ผลนะครับบ่าวโรจน์ บอกได้เลย อัตราการ ส่วนผสม ก็ดังที่ในคลิปที่แล้ว นะครับ ที่บ่าวโรจน์สาธิต วิธีทำให้ดู เห็นไหมครับ ก็เหมือนกับเราใช้ น้ำกรดซัลฟูริก เวลาคนไปก็ข้นเนี่ย อันนี้ก็ถือว่าโอเคเลยครับ ขวดหนึ่ง นี้1 ลิตรพอดีนะครับ1 ลิตรพอดีเนี่ย จะได้อยู่ประมาณ3 แถวนะครับ3 แถวนี้แถวละ50ต้นก็150ต้นนะครับของบ่าวโรจน์150ต้นอ่ะได้ ลิตรหนึ่งนะฮะได้150ต้น